มอ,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 อยางทงานที่มันมีอัตลักษณ์ความเป็นไทยอย่างชัดเจนเกิดการคิดว่าเราจะหาความเป็นไทยแล้วมันมีแอคชั่นจากตรงไหนก็เลยนึกถึงตัวหันมาคแค่เอ่ยชื่อเราก็รู้สึกว่ามันมีความเป็นแอคชั่นในตัว นึกไปนึกมาหนังมานก็เป็นลิงเมืองจีนก็มีลิงเป็นลิงแห้งเจียแล้วถ้าเกิดอนุมารกับแห้งเจียมาเจอกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในโปรเจกต์ไอลิงนี่ฉันจอนมาจากหนนไหนนายก็ดีแต่ทำลายผู้หญิงนั่นแหละพอเราไปรีเสิร์ชเรื่องหนุงมานเข้าจริงๆเนี่ยปรากฏว่าเราไปเจอตำราวยลิงต้องห้ามในตำราพญาพิชัยดาลาคนโบราณเขาซ่อนเหลี่ยมมวยไว้ในวงรีงกันสูง ไม่ในโขนนี่นะปู่